ถือว่าเป็นโชคดีอย่างมากครับผมอยู่กับนายท้ายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เขาอยู่ตรงนี้กับผมเลยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมเรือเอกจีรพงษ์กลมดวงนะครับตำแหน่งก็คือนายท้ายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ครับ
ลำนี้แหละครับ
ครับผม
นะฮะแล้ว หน้าที่ของนายท้ายเรือทำอะไรครับ
คือหน้าที่ของนายท้ายก็คือเรามีที่คัดท้ายเรือให้เรือเนี่ยไปตรงตามที่กำหนดไว้อย่างเช่นยกตัวอย่างคือในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเราอยู่ในสายกลางของแม่น้ำสายพระราชยานเราก็จะต้องทำหน้าที่ทำเรือของเราเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งสายกลางของตลอดลำแม่น้ำไปเรื่อยๆตั้งแต่ต้นทางไปถึงปลายทาง
ครับ
ขั้นการฝึกนี้เนี่ยเราจะฝึกให้เขาเนี่ยผูกหลักอยู่กับที่ก่อน ครับแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะปล่อยเชือกออกจากหลักเขาก็จะเริ่มที่จะประคองตัวเรือเขาเองแต่ต้องพายอยู่ในระเบียบนะครับ
ครับ
อยู่ในระเบียบพิธี แล้วหลังจากนั้นเขามีความชำนาญปุ๊บก็จะจับเรือ2ลำมาคู่กัน จับเรือ3ลำมาคู่กัน
ครับ
จับมาต่อท้ายกัน เพื่อให้เขาเนี่ยได้กะระยะว่าหัวเรือลำนี้ถึงเรือลำหน้าเนี่ยนี่คือ40เมตรนะ
ครับ
นี่คือ80นะทางข้างเนี่ยคือ10นะ20นะ
โดยที่เขามองปั๊บเขารู้เลยใช่ไหมครับ
ต้องรู้เลยครับ พอเขาฝึกจนชำนาญในพื้นที่เขาแล้ว
ครับผม
เราก็จะเรียกเขามาทั้งหมดมารวมกันไปตั้งฐานการฝึกอยู่ที่สะพานพระราม 8ซึ่งสะพานพระราม8เนี่ยได้รับความกรุณาจากทางกรุงเทพมหานคร
ครับ
ให้เราใช้เราจะใช้พื้นที่ ที่เสมือนเป็นพื้นที่ปฏิบัติจริง
ครับ
นะครับก็คือจากวัด จากที่หน้าวัดราชาแต่ว่าฝึกมาได้แค่ที่สะพานพระราม8เท่านั้นนะครับ
ครับครับ
เพราะถ้าเกินจากนี้แล้วเนี่ยมันจะเข้าพื้นที่เศรษฐกิจของกรุงเทพ
อ๋อที่มีเรือโดยสารอะไรเยอะแยะ
จะมีเรือโดยสารมีเรือนักท่องเที่ยว
ครับผม ก็อาจจะลำบากใช่ไหมครับ
ลำบากครับแล้วเราใช้เวลาฝึกนานนะครับ2
ครับผม
เดือนกว่าที่นี่จนในที่สุดเนี่ยเขาสามารถที่จะ
เรื่อยๆครับ
บังคับบัญชาได้ทั้ง52ลำ
ครับเส้นทางที่จะเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินทางนี้ครับ
ครับ
จะมีเส้นทางคร่าวๆยังไงบ้างครับ
พื้นที่ในการจัดเสด็จพระราชดำเนินก็เป็นในลำน้ำเจ้าพระยา
ครับ
ตั้งแต่ท่าวาสุกรีมาที่วัดอรุณเพราะนั้นเส้นทางนี้ก็คือใช้เส้นทางนี้ครับระยะทาง
ครับผม
ที่เราตรวจเลยเนี่ย4 กิโลเมตรครึ่ง 4.5 กิโลเนี่ยใช้เวลา 45 นาทีหมายความว่า กิโลละ 1 นาทีประมาณนั้นนะครับ
ครับผมครับ
45 นาที
ครับท่านผู้ชมครับนะฮะตอนนี้ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ก็คือเป็นการเตรียมตัวที่จะเป็นการซ้อมย่อยของกระบวนพยุหยาตราชลมาคนะครับเป็นการเตรียมซ้อมย่อยครั้งที่7นะครับ ตามที่ท่านผู้ชมจะเห็นก็คือจะมีเรือพระราชพิธี4ลำนะครับและตอนนี้ฝีพายก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ซึ่งน่าตื่นเต้นมากครับผมไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อน นะฮะและเดี๋ยวก็คือ พิธีการต่อไปก็คือ พอทุกคนเตรียมพร้อมแล้วนะฮะถึงเวลาแล้วก็ ฝีพายก็จะพายเรือถอยหลังออกไป อย่างแม่น้ำเจ้าพระยาสายหลักนะครับหลังจากนั้นก็จะมีเรือนะครับเรือของกรมทหารเรือ นะครับ จะลาก เรือนี้ไปที่ ท่าวาสุกรีครับผม และก็ส่วนหนึ่งอยู่ที่วัดราชาธิวาสซึ่งพร้อมอยู่แล้วนะครับและหลังจากนั้นก็จะเริ่มการซ้อม ย่อยครั้งที่7โดยเริ่มจากที่ท่าวาสุกรีนะฮะแล้วก็พายมาเรื่อยๆจนถึงวัดอรุณราชวรารามนะครับ
เราผ่านการฝึกมาจนถึงขั้นของการซ้อมเรากำหนดการซ้อมไว้10 ครั้ง
ซ้อมย่อยนี่ใช่ไหมครับ
ซ้อมย่อยนั้น8 ครั้ง
ครับผม
ซ้อมใหญ่2 ครั้ง
ครับ
การซ้อมย่อยและซ้อมใหญ่เนี่ยเราถือเอาเวลาในการปฏิบัติราชดำเนินจริงทุกครั้ง ครับไม่ใช่ว่าซ้อมย่อยแล้วเป็นอีกเวลาหนึ่ง
ครับผม
ซ้อมใหญ่เป็นอีกเวลาไม่ใช่ตอนนี้เราใช้เวลาจริงคือเวลาที่เสด็จพระราชดำเนินถึง 15:20 น.
ครับ
เรือออกจากท่ารับเสด็จเวลา 15:30 น.
คือตรงเลยใช่ไหมฮะ
เป็นเวลานี้เลยครับ
แล้วจะมาถึงที่วัดอรุณก็คือ30นาทีหลังจากนั้น
ครับก็ในขั้นต้นเนี่ยคิดว่าประมาณ 16 นาฬิกา ถ้าหากว่าเราไม่มีการฝึก
อืม
ถ้าหากว่าเราไม่มีการจัดขบวนถ้าหากว่าเราไม่มีพระราชพิธี
อืม
ประเพณีนี้เนี่ยจะสูญหายไป
ครับ
และเป็นการสูญหายที่น่าเสียดายมาก ในส่วนที่ได้มีโอกาสมาทำงานที่นี้นะครับ ผมได้มาเห็น นะครับสิ่งที่หลายคนเนี่ยไม่ได้เห็น ผมได้มาเห็นความยิ่งใหญ่อลังการผมได้มาเห็นศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่า ผมได้มาเห็นภูมิปัญญาของคนในอดีต ผมได้มาเห็นช่างฝีมือที่เขาได้ฝากผลงานเอาไว้แล้วก็เป็นมรดกเนี่ยตกทอดมาถึงคนในยุครุ่นเรานะครับผมอยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยได้ใส่ใจ ในสมบัติ สิ่งนี้ที่เรามีอยู่ซึ่งต่างชาติเนี่ยเขาไม่มี แล้วเขาก็เรียกร้องนะครับพยายามที่จะดิ้นรนมาดู นะครับเราเป็นเจ้าของประเทศเองเราเป็นเจ้าของ ทรัพย์สมบัติอันมีค่าชิ้นนี้นะครับก็ไม่อยากจะให้พวกเรานั้นละเลยจนไม่เห็นความสำคัญอยากจะให้เก็บสิ่งของนี้มันเป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับที่จะต้องรักษาตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรือไม่ว่าจะเป็นวิธีการไม่ว่าจะเป็นประเพณี สืบทอดไปให้ลูกหลานเรา เพราะว่ามันจะเป็นความภาคภูมิใจของคนในระดับลูกหลานว่าสิ่งที่พวกเราเนี่ยได้รับส่งทอดมาแล้วก็ส่งต่อให้เขาเนี่ยมีความสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับจะเป็นความภาคภูมิใจครับ
ถึงจุดนี้แล้วผมคิดว่าผมไม่มีคำอื่นใดที่จะมานำเสนออีกต่อไปนะครับผมคิดว่าท่านนาวาเอกไพฑูรย์ได้กล่าว ทุกอย่างสมบูรณ์แบบครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ทางรายการของเรานะฮะต้องขอขอบพระคุณท่านนาวาเอกไพฑูรย์เป็นอย่างมากนะครับที่มาให้ความรู้แก่พวกเรานะครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณมากครับ เรือพระราชพิธีเป็นศิลปกรรมอันทรงคุณค่าที่บรรพบุรุษเนรมิตสร้างสรรค์ไว้ให้ เป็นมรดกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะพิเศษ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองทางด้านศิลปวัฒนธรรม และฝีมือช่างอันวิจิตรตลอดจนภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน